คลิปนี้ หนุ่มบึงกาฬหรือบ่าวบึงกาฬเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปดู โครงการ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ระหว่าง ประเทศไทยไปโน่นเลยครับ เวียงจันทน์แล้วก็ไปคุนหมิงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนโน่นเลยครับท่านผู้ชม โครงการเขากำลัง ดำเนินการอยู่นะครับก็โอ้เริ่มมาตั้งแต่สมัยนายกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะครับ เฟสที่1นครราชสีมา กรุงเทพนะครับเฟสที่2ก็นครราชสีมามา หนองคายนะครับกำลังเห็นบอกว่ากำลังอนุมัติโครงการอยู่เฟส2ว่าอย่างนี้นะ <coughs> เราก็มาดูนะครับโครงการเป็นยังไงนะครับ โครงการ ถ้าเป็น สีขาวๆรถไฟสีขาวนี้ก็จะเป็นวิ่งในประเทศเรานะครับระหว่าง กรุงเทพแล้วก็มา หนองคายนะครับนี่เลยขบวนนี้เลยนะครับจะมีเป็นสีขาว นะครับแต่ถ้าเป็นไปวิ่งไป ยัง ประเทศจีนก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ทางก็กำลังดำเนินการอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ทางเขากำลังอันนี้ภาพจริงๆนะครับ กำลังดำเนินการอยู่แถว โคราชนะครับแถว คลองไผ่คลองอะไรประมาณนี้นะครับกำลังเริ่มดำเนินการอยู่เฟสที่1ก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่เลยกำลังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับรถไฟความเร็วสูง กำลังก่อสร้างทางกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพจริงนะครับไม่ได้เป็นภาพจำลองแต่ประการใดนะครับ อยู่แถว ปากช่องอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะ เห็นว่านู่นปีไหนอ่ะ ก่อนจะแล้วเสร็จก็เห็นบอกว่าจะปี73ว่างี้ก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้ายาวมาถึง หนองคายก็75เลยว่าอย่างนี้75ก็คงโน่นแหละ80โน่นแหละ กว่าจะแล้วเสร็จนะครับ เส้นทางกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมอันนี้อยู่ในเขต เฟสที่1นะครับ กรุงเทพแล้วก็มานครราชสีมาส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงนครราชสีมาส่วนอื่นก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สระบุรีอะไรประมาณนี้ก็โอเคไปนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมากำลังดำเนินการอยู่นะครับท่านผู้ชม เฟสที่1โครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพ เวียงจันทร์แล้วก็คุนหมิงนะครับ โอ้สร้างมาโอ้เป็น10 ปีแล้วนะครับ <laughs> ยัง ไปไม่ได้ไปไหนถึงไหนเลยนะครับจริงๆแล้วเขาก็โครงการต่อมีอะไร เขาก็เพียงแต่อยากจะให้คนมีงานทำกันนะครับ คนมีงานทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นภาพจำลองนะครับอันนี้เลยนะครับถ้าวิ่ง ผ่านไป เวียงจันทร์แล้วก็คุนหมิงจะใช้เป็นรถแบบนี้ครับข้างๆจะเป็นสีธงชาติไทยเนี่ยนะครับสีแดง สีขาว สีน้ำเงินอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าวิ่ง ไปยังประเทศจีนนะไปคุนหมิงนะครับ สถานีนะครับอันนี้จะเป็นสถานีรถไฟนะครับความเร็วสูง จะเป็นแบบนี้ทุกสถานีนะครับจาก กรุงเทพไปถึงหนองคายก็เห็นมีเท่าไหร่9สถานีกันนะครับมี นับได้ก็ เฟส2ก็นับได้อยู่ประมาณสัก 5-6 สถานีนะครับ นครราชสีมาบัวใหญ่บ้านไผ่ ขอนแก่นอุดร หนองคายนะครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับท่านผู้ชมสถานี รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปจำลองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมสถานีรถไฟความเร็วสูง รถวิ่งระหว่างประเทศเลยนะครับ ลาวแล้วก็ไปประเทศจีนนู่นจะใช้รถแบบนี้ครับ ธงชาติไทยเลยนะครับของข้าง ติดข้างรถไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นวิ่งในประเทศเราก็ไม่ ได้ติดโครงนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าวิ่งในประเทศไทยเราจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ จะเป็นแบบนี้สีขาวแบบนี้นะครับ อ้าวเสร็จเมื่อไหร่ก็ว่าไม่ว่ากันนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้นะครับหนุ่มเมืองกาญจน์คงไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ ขี่แต่รถสี่ล้อก็พอแล้วนะครับ <laughs> เอาภาพบรรยากาศล่าสุดโครงการก่อสร้างสะพาน โครงการก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูง กรุงเทพคุนหมิงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปจำลองนะครับท่านผู้ชมครับรูปจำลอง มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สวยๆงามๆจะเป็นรางคู่นะไปกลับเลยนะครับไม่ได้สับรางกันนะ ทางใคร ทางมันเลยขึ้นก็อีกทางหนึ่งลงก็อีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเป็นวิ่งระหว่างประเทศก็จะใช้รถแบบนี้ครับติดธงชาติไทยเลยนะครับ สวยงาม รถไฟความเร็วสูง โน่นนะปี 80 นั่นนะ 2580 นะเอาไว้เลยนะครับ ขนาดสะพานมิตรภาพไทยลาวมา 5 ปี 6 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลยนะครับ อันนี้โอ้ยังเป็นโครงการใหญ่ งบประมาณเป็นเท่าไหร่ เป็นแสนแสนล้านนะครับ นี่เลยครับ สีสันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น รถวิ่งระหว่างประเทศนะ จะเป็นแบบนี้เลยรถไฟ สวยครับท่านผู้ชม สวยมากๆเลย โน่นเลยตั้งเอาไว้เลย ปี 80 นะครับ 2580 นั่นแหละถึงจะได้ ไปคุนหมิงกันนะครับ <laughs> สวยนะครับ สวยมากเลย รถไฟความเร็วสูง ไทย จีน เริ่มมาเห็นจริงๆแล้วมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์แล้วนะ เริ่ม โครงการมาตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์แล้วมาประยุทธ์อีกตั้ง 8 ปีก็ไม่ได้เสร็จอีก อันนี้นายกอิงองอิงเราคงเสร็จแน่ๆแล้วนะครับท่านผู้ชม รัฐบาลชุดนี้เขาจะอยู่ยาวเป็น 20-30 ปีเลยคอยดูนะครับ อันนี้จะเป็นรูปจำลองนะครับ สวย ทีนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานครผ่านเวียงจันทน์แล้วก็ไป สาธารณรัฐประชาชน จีนโน่นเลยครับ เมืองคุนหมิงเลย เมืองคุนหมิงก็มณฑลยูนานนะครับ เมืองคุนหมิงก็ มณฑลยูนานเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปรถที่จะวิ่งระหว่างประเทศนะ สวยงามมากๆเลย จริงๆแล้วที่เขาลงทุนเยอะๆไม่ใช่อะไร เขาอยากจะให้คนมีงานทำนะครับ ท่านผู้ชมครับ อยากจะสร้างงาน ให้คนมีงานทำแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ขนาดโครงการเก่า ถนนเก่าเขายังทุบทิ้งเลยมาทำใหม่นะครับ มาสร้างกันใหม่ในแถวกรุงเทพเยอะแยะไปนะครับ พอเก่าๆหน่อยก็ทุบทิ้งสร้างกันใหม่ เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างงานให้คนมีงานทำนั่นแหละ แต่ตัวหลักๆนะ แต่ตัวรองก็ได้สะพานใหม่ สะพานใหม่สะพานเก่าก็คงใช้พอๆกันนั่นแหละ อันนี้จะเป็น ภาพจำลองช่วงข้ามน้ำโขงนะครับ ข้ามน้ำโขงก็จะเป็น2เลนเหมือนกันสองช่อง ทางรถไฟนะครับ นี่เลย อันนี้ก็เป็นรูปจำลองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่เลยจังหวัดหนองคายนะครับ จะเป็นภาพจำลองมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยลาวจีนนะครับท่านผู้ชมครับ รูปจำลองช่วงข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชม